ต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เรามาดูกันเนาะ ผักที่แม่ปลูกเมื่อวานนี้เนาะ ว่ามีต้นอะไรบ้างเนาะ เห็นคนมาปลูกอยู่ไวๆเนาะนี่ เดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศยามเช้าเนาะ นี่วันนี้ โอ้ย ยังไม่ได้ปลูกเนาะ นี่ น่าจะเอามาปลูกตรงที่ริมสระเนาะ FC นี่คือต้นมะม่วง นี่ที่เราไปซื้อเมื่อวานเนาะ มวลไม้มหาศาลเนาะ นี่คือต้นมะม่วง สามต้นนี้ก็จะ200 บาทเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันตรงนี้เนาะ FC นี่ แม่ก็จะเตรียมจอบเตรียมเสียมเนาะ นี่ไว้รอปลูก อันนี้ต้นแม่ยายศรีเนาะ แม่ยายศรีบ่มักหมากมี่ อันนี้ก็จะเป็นหมากพร้าวน้ำหอมเนาะ นี่ เรามาดูกันเนาะ โอ้ วันนี้บรรยากาศดีนะคะ FC นี่ บรรยากาศดีจริงๆเนาะ FC วันนี้ไม่ร้อนไม่หนาวเนาะ นี่ แล้วก็จะมาดูกันตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ปลูกแล้วเนาะ FC นี่ โอ้โห โอ้โห ต้นอะไร โอ้ ต้นมะกรูดเนาะนี่ ต้นใบมะกรูด โอ้ ปลูกแล้ว ต้นมะพร้าว นี่เนาะ มะพร้าวน้ำหอม นี่ โอ้ อันนี้กล้วยที่เราไถเราดันเนาะ มันก็จะป่งขึ้นมาใหม่แล้ว สวยจริงๆเนาะ นี่เนาะของมัน โอ้ ต้นมะนาว โอ้โห ต่อไปแล้ว ต่อไปเราก็ไม่ได้ซื้อแล้วเนาะนี่ เพราะว่าซื้อมาปลูกเองแล้วเนาะนี่ โอ้โห นี่ก็ต้นมะนาวเนาะ FC นี่ โอ้ เป็นดอกแล้ว ซื้อมาเนาะ ปลูกแป๊บเดียว อันนี้ก็จะเป็นกล้วย อันนี้เนาะ จะเป็นกล้วย อันนี้ดอกแคเนาะ ปลูกดอกแคเนาะ จะได้มีคนแคเราเยอะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูด เป็นต้นดอกแค อันนี้ก็ต้นดอกแคเนาะ FC นี่ โอ้โห ปลูกริมสระเนาะนี่ เราจะอ้อมสระเนาะ นี่เนาะ นี่ก็ต้นดอกแค ต้นมะม่วงเนาะนี่ ม่วงอะไร มะม่วงสายพันธุ์อะไรเนาะ ต้นนี้ เขียวเสวยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่ โอ้ หมากฝรั่งเนาะ นี่คือต้นหมากฝรั่งเนาะ โอ้โห นี่เนาะ <coughs> แม่ก็จะเป็นคนปลูกกับแอดไนท์เมื่อวานเนาะ FC ปลูกวันนี้น่าจะหมดเนาะ นี่ บรรยากาศวันนี้ บรรยากาศดีเนาะ ไม่ร้อนไม่หนาว พอดีพอดีนะคะ FC วันนี้ นี่เนาะ ต่อไปเดี๋ยวแอดไนท์ก็จะมาลงปลาตรงนี้เนาะ ลงสัก 1,000 2,000 โอ้โห สุดหรูเลย สุดอลังการเลยเนาะ บ้านแอดไนท์เนี่ย มองไปทางไหนก็สุดอลังการ สุดยอดจริงๆ ส่วนลุงนิกับบ่าวไฮโซก็ไปยามบ่วงหนูเนาะ FC ไปยามบ่วงหนูยังบ่ทันได้มา นี่เนาะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้ <coughs> ดีมาก แต่เมื่อคืนนี้แม่มาต๋อยไอคอกๆ แคกๆ น่าจะไม่สบายเนาะเมื่อคืนนี้ อากาศมันเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ FC มันก็ทำให้เราไม่สบายเนาะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นี่เนาะ บรรยากาศที่นี่นะ ดีมาก ที่หากินก็เยอะเนาะ แต่ว่าไม่มีใครหาอย่างพูดนั่นแหละเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ